โรงเรียนกาฬสินธุ์พิทยาสรรค์ ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินสัมฤทธิ์ผลการปฏิบัติงานในหน้าที่ ตำแหน่ง รองผู้อำนวยการสถานศึกษา นายทวี ทะนอก ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษากาฬสินธุ์ ประธานกรรมการ นายสงกรานต์ พันโนรา ผู้ทรงคุณวุฒิด้านการบริหารการศึกษา กรรมการ และนายประพันธ์ศักดิ์ ภูศรีฐาน ผู้อำนวยการโรงเรียนกุฉินารายณ์ กรรมการและเลขานุการ ด้วยความยินดียิ่ง นายหมื่น อรัญสาร รองผู้อำนวยการโรงเรียนกาฬสินธุ์พิทยาสรรค์ รับผิดชอบกลุ่มงานบริหารกิจการนักเรียน และกลุ่มงานบริหารทั่วไป ผลการปฏิบัติงานในหน้าที่ ตำแหน่ง รองผู้อำนวยการสถานศึกษา ดังนี้ 1. ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ มีการพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน และพัฒนาหลักสูตรให้สอดคล้องกับนโยบายทุกระดับ ตรงตามความต้องการของผู้เรียนและผู้ที่เกี่ยวข้อง และมีการดำเนินงานตามแผน มีหลักสูตรสถานศึกษาที่สนองความต้องการของผู้เรียน ชุมชน และท้องถิ่น โดยให้มีห้องเรียนปกติ ห้องเรียนพิเศษที่ส่งเสริมความเป็นเลิศวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ และภาษาต่างประเทศ มีการประเมินผลการใช้หลักสูตร และนำไปพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาให้ทันสมัยอยู่เสมอ พัฒนาและส่งเสริมให้ครูจัดกระบวนการเรียนการรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ครูมีการวิเคราะห์ผู้เรียนเป็นรายบุคคล นำผลไปวางแผนการจัดการเรียนรู้ให้เหมาะสมกับผู้เรียน ครูผลิตสื่อ เลือกใช้สื่อเทคโนโลยีดิจิทัล และสารสนเทศในการจัดการเรียนรู้ได้เหมาะสม มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ มีระบบสารสนเทศ การวัดประเมินผล และบันทึกผลการประเมินอย่างเป็นระบบ มีการนิเทศ กำกับ ติดตามผลการเรียนรู้ของครูในสถานศึกษา มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ มีการมอบหมายผู้รับผิดชอบการดำเนินโครงการ กิจกรรมเกี่ยวกับการประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษา มีการศึกษา สังเกต วิเคราะห์ ลงสู่กิจกรรมชุมชน การเรียนรู้ทางวิชาชีพครูในสถานศึกษา เปิดโอกาสให้ทุกคนได้ร่วมกันแสดงความคิดเห็น เสนอปัญหา และสรุปแนวทางแก้ปัญหาหรือพัฒนาร่วมกัน 2. ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา มีการบริหารจัดการสถานศึกษา ด้านการบริหารงานบุคคล ด้านงบประมาณ ด้านบริหารงานทั่วไปให้เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ นโยบาย และตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี ส่งเสริมพัฒนาข้าราชการครูและบุคลากรในสถานศึกษา ให้มีสมรรถนะเต็มศักยภาพ โดยเน้นทักษะการใช้ภาษาไทย ภาษาอังกฤษ และทักษะการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลอย่างเหมาะสม ดำเนินการบริหารกิจการนักเรียน จัดกิจกรรมส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน ให้ผู้เรียนมีสมรรถนะและคุณลักษณะอันพึงประสงค์ เช่น โครงการโรงเรียนคุณธรรม กิจกรรมสภานักเรียน กิจกรรมจิตอาสา โครงการ To be Number One และโครงการธนาคารความดี มีการจัดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาผู้เรียนเป็นรายบุคคล ให้มีโอกาสและเสมอภาคทางการศึกษา ลดความเหลื่อมล้ำ 3. ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม มีการกำหนดนโยบาย แผนกลยุทธ์ในการพัฒนาสถานศึกษาร่วมกับครู คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง ชุมชน เพื่อเป็นแนวทางในการพัฒนาสถานศึกษาและคุณภาพผู้เรียน นำนโยบาย แผนกลยุทธ์ในการพัฒนาสถานศึกษาไปสู่การปฏิบัติ ส่งเสริม สนับสนุน กำกับและติดตามให้บรรลุวัตถุประสงค์ตามแผนที่กำหนด มีการนำนวัตกรรม เทคโนโลยีดิจิทัล มาใช้ในการพัฒนาสถานศึกษาและผู้เรียน ส่งเสริม สนับสนุน ให้ผู้เรียนมีสมรรถนะและคุณลักษณะอันพึงประสงค์ สร้างการมีส่วนร่วม การทำงานเป็นทีม ในการบริหารการเปลี่ยนแปลงและนวัตกรรมในสถานศึกษาช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อโคโรนา 2019 ให้เกิดการพัฒนาสถานศึกษาอย่างยั่งยืน 4. ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย มีการสร้างความร่วมมืออย่างสร้างสรรค์กับผู้เรียน ครู คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง ชุมชน เครือข่ายในการสร้างเสริมคุณธรรม จริยธรรม และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ จัดระบบการให้บริการในสถานศึกษา ประสานความร่วมมือให้บริการแก่ชุมชนและงานจิตอาสาเพื่อสร้างเครือข่ายในการระดมทรัพยากรเพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษาให้แก่ผู้เรียน สถานศึกษา ชุมชน และสร้างเสริมวัฒนธรรมท้องถิ่น 5. ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มีการพัฒนาตนเองอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง เพื่อให้มีความรู้ความสามารถ ทักษะการใช้เทคโนโลยีดิจิทัล มีส่วนร่วมและเป็นผู้นำในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ เพื่อพัฒนาการจัดการเรียนรู้และการศึกษา นำความรู้ความสามารถทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มาใช้ในการพัฒนาการบริหารการจัดการสถานศึกษาให้มีคุณภาพยิ่งยิ่งขึ้นไป สร้างและสนับสนุนชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ ผลงานที่เกิดขึ้นกับนักเรียนและสถานศึกษา รางวัลระดับประเทศ ประกวดการดำเนินกิจกรรม To be Number One รักษามาตรฐานพร้อมเป็นต้นแบบระดับเงิน ปีที่ 2 ประเภทสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ประจำปี 2564 จากทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญา สิริวัฒนาพรรณวดี รางวัลชนะเลิศ กิจกรรมการประกวดวงดนตรีพื้นบ้านโปงลาง ประเภทข ระดับมัธยมศึกษา เนื่องในงานมหกรรมโปงลาง แพรวา และงานกาชาดจังหวัดกาฬสินธุ์ ประจำปี 2564 ได้รับถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอ เจ้าฟ้าจุฬาภรณวลัยลักษณ์ อัครราชกุมารี โล่รางวัล โครงงานคุณธรรม ส่งเสริมอัตลักษณ์วิถีพุทธ ระดับดีเด่น ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย และประกาศนียบัตรวิชาชีพ งานมหกรรมส่งเสริมศีลธรรม และการประกวดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนด้านพุทธศาสนา ได้รับคัดเลือกเป็นหนึ่งใน 77 ทีม โครงการคุณธรรมเฉลิมพระเกียรติ เยาวชนไทย ทำดีถวายในหลวง ขอขอบคุณคณะกรรมการการประเมินสัมฤทธิ์ผลการปฏิบัติงานในหน้าที่ ตำแหน่ง รองผู้อำนวยการสถานศึกษา ขอน้อมรับคำแนะนำเพื่อนำไปพัฒนางานในโอกาสต่อไปด้วยความยินดียิ่ง